คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะฮะในช่วง สถานการณ์ตอนนี้ก็ เรื่องโรคระบาดโน่นนี่นั่นก็น่าจะเริ่มลดลง
ดีขึ้น
ซาขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะเข้าฤดูฝนกันแล้ว
ครับ
นะฮะในช่วงนี้ก็มีหลายข่าวคราวบ้านเมืองเกี่ยวกับในทางพุทธศาสนาเรานี่แหละที่เป็นข่าวกันอยู่คลึกโครมโดยเฉพาะเรื่องที่เราจะคุยกันในเทปแรกในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของไอ้ไข่
ครับ ครับ
จริงๆผมนี่ไม่รู้จักเลย รู้แต่ว่าน่าจะเป็น
เออ
เครื่องรางของขลังหรือเปล่าทางใต้แต่ว่าวันก่อนพอดีไปได้คุยกับทาง
ครับ
ไปสัมภาษณ์พี่แอดคาราบาวไปสัมภาษณ์พี่เอกชัยศรีวิชัยปรากฏว่าเขาพูดถึงเรื่องไอ้ไข่
ครับ อืมน่า
ผมก็เลยสนใจก็เลย
ครับ
ให้ วานให้อาจารย์รอบทิศช่วยหาข้อมูลมาให้เพราะว่าคิดว่าหลายคนน่าจะสนใจเหมือนกัน
ครับ คือตอนเนี้ยบูมมากเอาง่ายๆคือกระแสแรงมาก
อืม
ผมเคยไปที่วัดด้วยนะครับ
ครับ
มีแบบประทัดเนี่ยจุดสำหรับแบบเอาไว้แก้บนหรืออะไรสักอย่างอะ
อืม
เป็นกองพะเนินเลย
ที่วัดวัดนี่คือวัดที่โน่นเลย
ฮะ ที่นั่นเลยตอนนั้นไปถ่ายรายการอะไรสักอย่างซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันแต่ว่าเขาแวะไปแล้วก็ระหว่างทางเข้าซอยอ่ะอลังการมาก
คือไปถึงที่มาเลย อ๋อ อืม อืม
เป็นประมาณสิบกิโลอ่ะเราจะเห็นแต่ร้านที่มันมีของที่ระลึกอ่ะมีแต่ไก่หมดเลยเออแปลกมากเป็นสิบกิโลผมก็ตกใจเอ้ย
ครับ อืม ครับ
ขับไปแล้วแบบโอ้ต้องมีอะไรแน่เลย
เออ
มีไปขอหวยไว้ด้วยนะฮะ
อ๋อแล้วได้ไหมฮะ
ก็นั่งอยู่ตรงทุกวันนี้แหละครับ
<laughs> ก็ยังไม่ได้อยู่ดี
ครับ
โอเคก็เลยอยากรู้ที่มาที่ไปมันคืออะไรยังไงครับให้อาจารย์รอบทิศ
ฮะ
อธิบายให้ฟัง
คือจริงๆเรื่องไอ้ไข่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นตำนานพื้นที่มานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาบูมในช่วงประมาณปีสองปีที่ผ่านมานี้นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นตำนานเรื่องเล่าในอดีตก็มีหลายตำนานบางเรื่องก็บอกว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่แถววัดแล้วเขาก็โดดน้ำตายเขาก็เลยเป็นวิญญาณที่เฝ้าวัดอยู่แต่อีกตำนานหนึ่งที่คนค่อนข้างเล่าและเชื่อถือกันเยอะก็คือเขาเชื่อว่าไอ้ไข่เนี่ยเป็นเด็กวัดซึ่งอยู่มาตั้งแต่สมัยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
อืม
ก็คือสมัยอยุธยา
ครับ
แล้วก็ตอนที่หลวงปู่ทวดท่านธุดงค์ขึ้นมาจากสงขลาเพื่อจะขึ้นมาอยุธยาเนี่ยท่านก็ผ่านมาที่วัดเจดีย์ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นวัดสมบูรณ์อยู่แล้วก็มีพ่อท่านทองเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็หลวงปู่ทวดก็เลยฝากไอ้ไข่ไว้กับพ่อท่านทองบอกให้ไอ้ไข่เนี่ยช่วยดูแลวัดตรงนี้ด้วยแล้วท่านก็ธุดงค์ต่อไปแล้วหลังจากนั้นก็ด้วยที่หลวงปู่ทวดท่านฝากเอาไว้ไอ้ไข่ก็เลยเหมือนกับว่า
ครับ
อาจจะต้องดูแลวัดนี้ตามที่ครูบาอาจารย์บอกก็เลยแบบว่าโดดน้ำฆ่าตัวตายเพื่อให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นวิญญาณเพื่อเฝ้าวัดนี้ไว้
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของไอ้ไข่และทีนี้ก็เรื่องก็เงียบหายไปเพราะมันเป็นเรื่องแต่สมัยอยุธยา
ครับ
จนมาช่วงหลังเวลาคนแถวนั้นเรียกเนี่ยเขาก็จะเรียกเด็กวัดเด็กวัดแต่เขาไม่ได้เรียกไอ้ไข่แบบเวลามีอะไรเขาก็จะแบบของหาย
อืม
วัวควายพยศไม่เชื่อฟังเด็กวัดเด็กวัดช่วยหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วก็ปรากฏว่าก็หาของเจอก็อะไรเหมือนเป็นตำนานผีท้องถิ่นที่แบบคนแถวนั้นนับถืออยู่แล้วแล้วเวลามีใครที่ไปพักตรงแถวแถววัดแล้วถ้าเกิดไม่ได้แบบนึกถึงไอ้ไข่ไม่ได้บอกกล่าวเด็กวัดก่อนเนี่ยก็มักจะนอนไม่หลับมีเด็กมาแกล้งมาดึงขามาอะไรตลอดเวลา
ครับ อืม อืม
จนวันหนึ่งก็คือแถวนั้นก็จะมีท่านผู้ใหญ่เที่ยงผู้ใหญ่เที่ยงหักเหล็กซึ่งเป็นเหมือนกับว่าฆราวาสทรงอาคมอีกคนหนึ่ง
ครับ อืม
ผู้ใหญ่เที่ยงเนี่ยก็ปรากฏว่ามีวิญญาณเด็กมาเข้าฝันซึ่งในฝันเนี่ยวิญญาณเด็กเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้า
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่เที่ยงก็ถามว่าเป็นใครเขาบอก ฉันคือไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้ไปแกะรูปฉันให้หน่อย
อืม
แล้วก็เลยผู้ใหญ่เที่ยงก็เลยเอาไม้เนี่ยมาแกะเป็นรูปไอ้ไข่ซึ่งเนื่องจากในฝันเนี่ยไม่เห็นมีเสื้อผ้าก็เลยแกะแบบไม่มีเสื้อผ้าแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาใส่ที่หลังเป็นชุดทหารเป็นชุดอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นเวลาคนไปไหว้ก็จะไปไหว้ที่รูปไอ้ไข่ที่ผู้ใหญ่เที่ยงเนี่ยแกะให้
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำให้มีกระแสแบบว่าคนไปไหว้แล้วขอได้ไหว้รับจะขอเรื่องหวยขอเรื่องงานขออะไรก็ถูกกันหมด
อืม ครับ
ก็ที่เห็นต้าเห็นไก่อะไรเยอะๆนี่ก็จะเป็นเครื่องแก้บนยอดฮิต
อืม
จะมีไก่ชนบ้างมีของเล่นบ้าง ที่เยอะมากอีกอันก็ประทัดแบบกองเป็นภูเขาเลย
อืม
อืม
อะไรประมาณนี้ที่หรือชุดทหารที่แบบที่เขาชอบอะไรประมาณนี้ก็ไปบนกันจนทำให้โด่งดังมาจนถึงปัจจุบันนี้
อืม วัดเจดีย์จังหวัดอะไรนะฮะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชที่อำเภอรู้สึกจะอำเภอศรีชนมั้ง
นครศรีธรรมราช อืม ครับผม อืม
ก็ตอนตอนที่ไปบรรยากาศก็ดี คือเข้าไปอ่ะรู้เลยว่าต้องต้องมีอะไรศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเพราะว่า
อืม
มันมีเรียงไว้เป็นแบบว่าร้านขายของที่ระลึก
อืม
ขายของแก้บนเนี่ยอุ้ยผมจำได้ว่าลึกเหมือนกันนะครับหลายระยะที่ไปเนี่ยมันมีแบบไกลแบบเป็นกิโลกิโลอ่ะ
อืม
เป็นเรื่องที่น่าน่าแปลกใจดีแล้วก็ ในวัดก็ที่จอดรถอลังการมาก
อืม สาเหตุที่มาดังในช่วง สองสาม ปีนี้
อืม
มันเกิดจากอะไรครับ
มันก็คงคือจริงๆอ่ะเขาเขาเป็นที่รู้จักมานานแล้วแต่ก็เหมือนรู้จักในเชิงในระดับท้องถิ่นแล้วก็คงจะมีคนที่แบบคนเข้าไปขอจากที่อื่นอ่ะแล้วก็ถูกหวยแล้วก็ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้มันมี
อืม
Facebook มันมีอินเทอร์เน็ตต่างๆก็เลยทำให้ข่าวนี้มันกระจายไปไกลพอกระจายไปปุ๊บทุกคนก็ตูมกันเข้าไปอะไรประมาณนี้ซึ่งแต่จริงๆอ่ะเขามีมานานมากแล้ว
อืม ครับ อืม เอ่อ จุดเด่นของ ของ เขาเรียกเป็นเครื่องรางของขลังไหมครับอันนี้
ก็ถ้าจะเรียกเป็นเครื่องรางก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่พระเครื่องนะเพราะรูปลักษณ์ก็คือเป็นรูปไอ้ไข่แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีคนถามผมบ่อยมากเลยเอ๊ะอาจารย์ไอ้ไข่มันนับเป็นกุมารทองไหม
ครับ อืม
หรือว่าเป็นผีหรือว่าเป็นอะไรกันแน่แล้วทำไมเขาถึงมีฤทธิ์ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เราก็ต้องย้อนกลับไปในเรื่องที่เราเคยพูดเรื่องของผีให้หวยตั้งนานมาแล้วว่า
ครับ
เรื่องของการถูกหวยหรือการขอพวกนี้คือหนึ่งมันต้องมีพื้นฐานจากเราก่อน
อืม
ถ้าเราไม่มีบนไม่มีบุญที่เคยทำมาเนี่ยต่อให้มีร้อยไอ้ไข่ยังไงก็ไม่ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งคือเรามีบุญอยู่ส่วนหนึ่งที่อาจจะพอได้แล้วพอไปถึงในจุดนั้นเราไปไหว้ผีหรือไอ้ไข่หรืออะไรเงี้ยไอ้ไข่ก็สามารถที่จะช่วยดึงกำลังตรงนั้นให้มาให้ผลได้เร็วขึ้นแต่ทีนี้เนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวผีหรือคนที่เราไปไหว้ด้วยถ้าเขามีกำลังมากมันก็ช่วยอาจจะช่วยดึงได้ดีขึ้น
ครับ
ทีนี้เราอย่าลืมว่าถ้าเกิดย้อนตำนานไอ้ไข่กลับไปเนี่ยไอ้ไข่เป็นเด็กวัดที่เดินตามหลวงปู่ทวดมา
อืม ครับ
ซึ่งหลวงปู่ทวดท่านเป็นโพธิสัตว์บารมีเต็มที่จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรในอนาคต
อืม
ผมยังเคยคุยกับหลวงตาเมื่อไม่กี่วันนี้เพิ่งไปกราบท่านมา
ครับ
มีคนถามท่านเรื่องไอ้ไข่เหมือนกันหลวงตาท่านก็บอกว่ามันก็ใช้กำลังหลวงปู่ทวดนั่นแหละ ก็คือเวลาเรานึกถึงไอ้ไข่ไอ้ไข่เป็นศิษย์หลวงปู่ทวดเพราะฉะนั้นกำลังทั้งหมดมันก็มาจากโพธิสัตว์บารมีเต็มนั่นแหละ
อืม
ก็เหมือนว่าไอ้ไข่เป็นบริวารส่วนหนึ่งจึงทำให้ ไอ้ที่เกิดผลเร็วเนี่ยเป็นเพราะกำลังจากหลวงปู่ทวดเป็นต้นทาง
ครับ
เรามีไอ้ไข่เป็นเครื่องไหว้ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นระดับที่เป็นแบบหลวงปู่ทวดฝากฝังให้ดูแลเนี่ยไอ้ไข่ก็คงไม่ใช่แบบเป็นสัมภเวสีกิ๊กก๊อกอะไรอ่ะ
อืม
ก็ต้องเป็นเป็นน่าจะเป็นเทวดาที่ที่มีกำลังพอสมควรแต่ว่าที่เขาปรากฏร่างเป็นเด็กแก้ผ้าอะไรเนี่ยก็เหมือนที่เราเคยเล่าคือ
ครับ
พวกนี้เขาจะมาปรากฏในรูปลักษณ์ที่คนเข้าใจได้ว่าเขาคือใครอยู่ดีเขาจะมาทรงเครื่องเป็นเทวดาใส่ชุดคนก็ไม่รู้ว่าแกคือใครก็ต้องมาแบบฉันเป็นไอ้ไข่แล้วก็ต้องแต่งตัวแบบนี้เป็นเด็กตัวเล็กๆมาทำเสียงหัวเราะให้ให้รู้แต่จริงๆคืออายุเขามากกว่าเราไม่รู้เท่าไหร่อยู่ตั้งแต่สมัยนั้นก็อายุหลายร้อยปีไปแล้ว
อืม ครับ ครับ อืม จุดเด่นก็คือเรื่องของการขอ
การขอได้ไหว้รับอะไร
ขอ ขอ
อ้าวแล้ว
ประมาณนี้
ได้ไหว้รับ
ตกลงไอ้ไข่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าถือว่านับเป็นกุมารไหมฮะ หรือว่าเป็นอะไรฮะ
ก็ เราไม่นับเป็นกุมารเพราะถ้าเกิดเป็นลักษณะกุมารนะคือเราต้องสร้างตัว กุมารขึ้นมาก่อนแกะเป็นรูปเด็กเป็นอะไรแล้วก็เชิญผีหรืออะไรต่างๆมาเข้าแต่ไอ้ไข่เนี่ยเขามีตัวเขาอยู่แล้วแล้วค่อยไปสร้างรูปแต่บังเอิญว่าตัวเขาอะรูปลักษณ์ของเขาเป็นรูปเด็กคนก็เลยคิดว่ามันลักษณะคล้ายๆกุมารแต่
ครับ อืม
อืม
จริงๆเขาจะไม่ได้นับเป็นกุมารก็คือเป็นเหมือนเทวดาประจำที่ประจำท้องที่เหมือนเราไหว้ศาลไหว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น
อืม แล้วทีนี้เอ่อตรงนี้เขามีเคล็ดลับมีอะไรในการบูชาต้องทำอะไรบ้างเห็นเมื่อกี้ผมเห็นมีชุดทหารมี
อืม อืม
อ่ามี
ประทัด
ที่แปลกคือตอนที่ผมไปนะที่ตอนที่ผมผ่านไปโดยพอดีเขาแวะเป็นทางผ่านไปอ่ะ มีไก่อ่ะเต็มแต่พอไปถึงที่วัดเนี่ย
เออ
ผมก็มองไม่ไอตอนที่ผมไปอ่ะไม่มีไก่
ครับ
ไม่ค่อยมีใครวางไก่แต่ว่าเขาจะมีโซนจุดประทัด
เออ
เป็นกองพะเนินเลย
เออทำไมต้องเป็นประทัด
แต่วันนั้นก็มีป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเหมือนมาแก้บนกัน
อ๋อ
แต่ว่าตัวตัวที่ไปไหว้จริงๆเนี่ยจะเป็นโซนที่ค่อนข้างเล็กหน่อย แล้วก็มีไม้ตะเคียนด้วยให้ลูบมีแป้งให้
อืม
ก็
อืม
โรยๆถู
มีครบสูตรแล้วว่ายังไง
ขอหวยได้เลย
ไปกันทั้งวงเลยผม
ครับ
ก็ไปขออะไรกันทั้งวง
พี่สองได้ไหมฮะ
ทั้งวงครับ
ไม่ได้เลยเลย
กลับมาแบบว่า
แปลว่าช่วงนั้นไม่มีดวงที่จะ
อาจจะไม่มีดวงครับ
ใช่
อ่าฮะ
ก็เนี่ยก็คืออย่างที่คือไอ้คำว่าขอได้ไหว้รับอ่ะคือยังไงมันก็อยู่ที่บุญนะจุดนั้นอย่างเนี้ยไปทั้งวงก็ไม่มีใครได้สักคน
ฮะ ฮะ อืม
คือก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหไปขอแล้วโอ้โหไอ้ไข่ศักดิ์สิทธิ์ใครขอก็ได้ถ้าคุณไม่มีบุญนะยังไงมันก็ไม่ได้
ครับ
ไอ้ไข่เป็นแค่ตัวช่วยดึงบุญที่คุณมีอยู่ให้ออกมาได้ผลเร็วขึ้นเท่านั้นแต่ทีนี้ด้วยความที่คนมันไปจำนวนเยอะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเห็นผลมันก็เลยเยอะมากขึ้นไปด้วย
อืม ครับ อืม
และโดยตัวไอ้ไข่เองก็อย่างที่บอกคือพอเขามีกำลังย้อนต้นทางไปถึงหลวงปู่ทวดกำลังเขาก็ถือว่ามีพอสมควรแล้วไม่ใช่กำลังที่เป็นแบบ ผีมิจฉาทิฏฐิคือเป็นผีที่ดูแลพระอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นเทวดาเพราะฉะนั้นเขาก็มีกำลังด้านค่อนข้างดีแต่ทีนี้ไอ้ของที่บนส่วนใหญ่จริงๆต้องบอกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปถวายแบบไก่ชนหรือว่าชุดทหารหรือของเล่นก็ได้เพราะไอ้ไข่เขาไม่ใช่เด็กอ่ะจริงๆเขาน่าจะเป็นเทวดาประจำพื้นที่นั้นด้วยซ้ำแต่ว่าสาเหตุที่คนถวายแล้วมักถูกนะมันเป็นเพราะว่าตัวคนถวาย
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
คือมันไปเห็นแล้วแบบเฮ้ยเขายิงเขาปล่อยเขาอ่าเขาบนประทัดแล้วถูกเขาบนประทัดแล้วถูกฉันก็เออเออฉันมั่งพอฉันมั่งปุ๊บจิตมันศรัทธาแล้วมันแบบเฮ้ยเขาทำตามตามเนี้ยมันก็เลยทำให้จิตมันศรัทธาแล้วก็เชื่อมต่อพลังงานได้ง่ายเฉยๆเพราะจริงๆเทวดาพวกนี้เขาไม่จำเป็นต้องฟังประทัดไม่จำเป็นต้องเอาไก่ชนไม่จำเป็นต้องใส่ชุดทหารอะไรเลย
อืม อืม ครับ อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเราจะบูชาไอ้ไข่จริงๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็เหมือนที่เราไหว้เทวดาหรือผีก็คือเราสวดมนต์อุทิศบุญให้เขา
อืม
หรือถ้าจะทำบุญก็จะทำบุญสร้างวัดเจดีย์หรือวัดอื่นๆแล้วก็บอกให้กล่าวให้ไข่มาอนุโมทนาก็ได้หรือบนเขาบอกถ้าเกิดได้โชคลาภจะทำเงินนี้ส่วนหนึ่งแบ่งไปทำให้ไอ้ไข่มาอนุโมทนากันนะอะไรประมาณนี้
อืม
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่จะไปบนแต่ของอย่างเดียวซึ่งเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้อะไรแต่ว่ามันก็แล้วแต่ความความเชื่อนะเพราะว่าคนที่ขายของเหล่านี้เขาก็ถือว่าเป็นการนำรายได้สู่ท้องถิ่นไปด้วย
อืม ครับส่วนมากที่ไปบนเนี่ยต้องไปถึงตัววัดต้องไปถึงตัวเอ่อรูปปั้นหรือว่าจริงๆแล้วมันมีเครื่องรางที่สามารถที่จะเอาติดตัวไปเพื่อจะเป็นเอ่อขอโชคลาภด้วยหรือเปล่าครับตรงนี้
ก็ ก็บางคนก็ไปที่วัดแต่ก็มีหลายคนที่แบบได้เครื่องรางไปหรือบางคนไม่มีเครื่องรางเห็นในทีวีแล้วบนแล้วเกิดได้ก็ต้องตามไปถึงที่วัดอะไรเงี้ยอันนี้เป็นปัญหากันเยอะมีคนมาถามผมว่าบ่อยมากว่าถ้าไม่ใช่เครื่องรางรูปไอ้ไข่ที่ออกจากวัดเลยเนี่ย
อืม อืม
มันจะศักดิ์สิทธิ์เหมือนที่ออกจากวัดไหมอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการแบบอันนั้นของปลอมอันนี้ของจริงอะไรประมาณนี้เยอะไปหมดเพราะตอนนี้มันสร้างกันแบบแทบจะทุกวัดแม้จะไม่ใช่ไอ้ไข่ก็สร้าง
อืม อืม ครับ อืม
เพราะว่าเหมือนกับว่าคนคนบูมกันมากซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าคือไม่จำเป็นต้องออกจากวัด
ครับ
ก็ได้เพราะอย่าลืมว่าไอ้ไข่เนี่ยคือเขาคืออ่ะนับว่าเขาเป็นเทวดาแล้วกันเป็นเทวดาเพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนมีบุญและนำไปสร้างด้วยเจตนาบริสุทธิ์ไม่ใช่แบบขายขายกินน่ะคือแบบเอาเงินไปบำรุงวัดให้คนมาสวดมนต์บูชาแล้วพอเขาได้ช่วยเขาก็ได้บุญเพิ่มไปด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือจริงๆที่ไหนก็ได้หรือแม้แต่ว่าถ้าเรามีรูปลักษณ์ของเขาเราไม่มีเงินจะไปเช่าที่วัดเอารูปลักษณ์เข้ามาตัดกระดาษมาอะไรก็ได้เพราะอย่าลืมว่าพลังงานต้นทางของเขาคือพระโพธิสัตว์คือหลวงปู่ทวด
ครับ
เพราะฉะนั้นพลังงานท่านแผ่ไปถึงทุกที่อยู่แล้วดังนั้นเวลาจะไหว้ไอ้ไข่ก็นึกถึงหลวงปู่ทวดก่อนแล้วก็นึกถึงไอ้ไข่ก็เรียกว่าถ้าหัวหน้ามาลูกน้องก็ต้องมาหลวงปู่ทวดรูปท่านเฉยๆก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
อืม ครับ
เราก็จะได้ทั้งพุทธาธรรมาสังฆานุสติไปด้วยแล้วก็นึกถึงเทวตานุสติคือไอ้ไข่ไปด้วยว่าเขาเป็นวิญญาณที่ช่วยคนให้
ครับผม
ปลอดภัยช่วยคนให้มีความสำเร็จแล้วก็เอาเงินมาบำรุงวัดอะไรประมาณนี้
ครับอืม
พวกแบบเนี้ยเวลาเขาเจอไอ้ไข่มาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาส่วนใหญ่จะเจอเป็นในรูปแบบไหนอะครับที่เมื่อกี้บอกว่ามีการดึงขามีอะไรพวกเนี้ย
เขาก็เจอเหมือนคือลักษณะคล้ายๆกับเจอกุมารทองอ่ะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะวิ่งเล่นมาดึงขามาดึงหัวมาแกล้งคนก็เลยคิดว่าไอ้ไข่เป็นกุมารแต่จริงๆคือเขาแค่แสดงว่าเขาคือเด็ก
ครับ อืม ครับ อืม
ให้รู้เฉยๆว่าเขาคือไอ้ไข่แต่จริงๆตัวเขาไม่เด็กหรอกพวกนี้อายุเป็นลูกกี่ร้อยปีมาแล้ว
อืม
อืม ครับผม ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่หลายๆคนสนใจอยู่ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในกระแสอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะสอบถามนะครับ เช่นเคยนะฮะพูดคุยกับพวกเราแล้วก็พูดคุยกับอาจารย์รอบทิศได้ที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับ ยังมีการ live streaming สดๆกันทุกวันเสาร์สามทุ่มนะครับ
เสาร์
แล้วก็ทุกวันพุธเราจะเอาเทปมา rerun ใน YouTube อีกทีนึง ช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะฮะแล้วก็ตอนใหม่ๆเนี่ยจะมาทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณที่ช่อง YouTube GHOST GURU นะฮะเทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อหรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเวลาตอนอาจารย์ live streaming อย่าลืมส่งดาวมาเยอะๆนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเราทั้งสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ